สวัสดีครับ วันนี้เราก็
ไปพัทยา
กำลังจะออกเดินทางไป
พัทยา
ชลบุรีนะครับ
ฮะ
ไปชลบุรีนะครับ
ไม่ไปพัทยา
ไปบางละมุงนะครับ บางละมุง
บอกว่าพัทยาไม่เหรอ
อย่าไปฟังเสียงเด็กไม่รู้เรื่องนะครับ
อะไรก็จะไปพัทยาใช่เหรอ
ก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามนะครับ เรากำลังจะออกไปพัทยานะครับ
เนี่ย
โดยที่เรามีแบตอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะปักไป ไปเซ็นทรัลพัทยา โดยที่
รถติด
เอ่อ เราจะ มีแบตเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ากลัวว่ะ ถ้ารถติดเราอาจจะ ไม่ถึงหรือเปล่าวะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็จะปักไปตรงนู้นก่อน แล้วเราก็จะค่อย ตาล่อมชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆชาร์จทีละตึ๊ดๆตึ๊ดๆไปเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะถึงนะ แต่ถ้าไม่ถึงจริงๆใกล้ๆเราก็น่าจะเหลือสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะตอนถึงพัทยา ก็คิดว่าน่าจะทำให้เรารอด ไปได้นะครับ
ทำไมเมืองถึงรถติดแบบนี้
สวีดัตตอนเย็นทุกคน
นี่คือ ส่วนของตอนเย็น
รำคาญในตังมากเลย พูดมาก
อะไร อะไร
รถติดก็ปวดหัวแหละ รำคาญในตังมากเลย สรุปว่าตอนนี้เราไม่ชาร์จ ไม่แวะชาร์จเลย เราพุ่งมาพัทยาเลย เราจะมาชาร์จซูเปอร์ชาร์จเลย
ออกจากบ้านกี่โมงบ่ายสาม
ซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ย เอ่อ บ่ายสามครึ่ง ตอนเนี้ยก็ มัน ตอนแรกมันบอกเหลือสิบแปด ตอนอยู่ที่หน้าบ้าน ตอนเนี้ยมัน แล้วก็พอวิ่งมาเรื่อยๆมันเหลือสิบสอง แล้วมันก็ลงไปเหลือเก้า ตอนเนี้ยมันเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีกแค่ประมาณหกร้อยเมตรอะถึงแล้ว แต่บังเอิญว่าเรามารอบนี้มันมีเทศกาลอะไรนะ เป่าลม เทศกาลเป่าลมด้วย
เทศกาลลูกโป่งอะไรสักอย่างนานาชาติอะไรเนี่ย
ใช่เออ เทศกาลอะไรลูกโป่งอ่ะ เราก็เลย ชิบหายเลย รถติดชิบหายเลย
ไม่มันวันหยุดด้วยแหละวันนี้วันมาฆะ
ใช่ใช่ วันมาค่ะ ก็เลยรถติดด้วย
ตัวละคร
ตอนนี้เราก็เลยไปไหนไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวเราจะจอดเซ็นทรัลแล้วเราเดี๋ยวเราจะเดิน ลงไปดูเทศกาล เอ่อ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งปาป๋อง ตอนแรกมันบอกเราจะถึงตอน เอ่อ ยี่ ยี่สิบแปดอะ ตอนรอกลับรถตอนนี้ สี่สิบเอ็ดแล้ว ผมให้ทุ่มหนึ่งเลย อีกครึ่งชั่วโมงแล้วน่าจะได้ขึ้นไปถึงที่ชาร์จนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินลงมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกัน เนาะ จะถึงเซ็นทรัลแล้วเห็นเซ็นทรัลแล้วออกมาจากซอยแล้ว ออกมาจากซอยแล้ว
ทำไมเขาไม่หลบให้เราเลย
ออกมาจากซอยแล้ว
เขาก็จะไปเหมือนกันไงลูก
ให้ไปได้
เราออกมาจากซอยได้แล้ว
แล้ว แต่เราจะเข้ายังไงก่อน
ยังไงเราก็เปิดไฟเลี้ยวเราก็ต้องเข้าตอนตั้งแต่แถวๆนี้แล้ว
นี่เราเข้าได้
นี่นี่ต่อ เอฟ เค ไม่ได้
ไม่ได้
เขาจอดเข้าเซ็นทรัลกันปะเนี่ย
ไม่รู้เข้าหน่อยดี
เออเราค่อยๆต่อนี่ค่อยๆต่อนี่ ซีอาร์วี
เข้าหน่อยดีเข้าหน่อยเข้าหน่อยนะขับลงช้า
เลย
อ่ะไอ้นี่
โอเค
ที่
นิ่งเลย นิ่งเลย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนนู่นชั้นบนสุด น่าจะถึงตั้งแต่เอ่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วถ้าเดิน
ไม่ได้
แต่ก็ถือว่าแบตแค่กี่เปอร์เซ็นต์นะตอนออกมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งมาพัทยาแบบตอนรถติดๆได้นะรอดอยู่นะ รอดอยู่รอดแบบเหลือเฟืออยู่นะอย่าเหยียบแล้วกันตอนวิ่งมา ใช่ติดเข้าเซ็นทรัลแหละ อีกอ่า แปดสิบเมตรนะถึงเซ็นทรัลนะ
เฮ้ยอ๋อ
อ่าตังง่วงแล้วเดี๋ยวปล่อยตังนอนในรถ
เราอยู่ถึงอ่ะ อ้าว อันนี้เลย
คิดว่าคนมันเยอะกว่าปกติที่เข้าเซ็นทรัลอ่ะเพราะมันมีงานอยู่หลังเซ็นทรัลเขาต้องมาจอดรถดูรถวิ่งลงมาจากข้างบน
หรือเราไม่ควรจะไปงานนั้นเลย เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วว่าชัด
เราก็ลองเดินดูก็ได้เพราะว่าเราต้องชาร์จอยู่แล้ว
แต่ถ้าคนมันต้องไปเดินเบียดเสียดกันก็ไม่อยากไปไง
อืมเดี๋ยวดูก่อนก็ได้
ไม่น่ายาก
นี่มีเสือมานั่งด้วย น่าจะกำลังไปหาดแน่
อืมกลับแล้วตรงเนี้ยน่าจะหนีกลับแล้วนะชิดขวาแล้วนะนั่นไงชิดขวาแล้ว
ๆ กลับบ้านเลย หาดมันอ้อมไปได้ไม่ใช่อ๋อมาหาดมันลัดเข้านี่ได้
หาดอยู่ซ้าย ใช่
เออ
ถ้าเขาจะไปเขาไม่นี่แล้ว
มาหาด มาหาดกันหมดเลยว่ะ
อ๋อรูเข้าเซ็นทรัลมันอ๋อออกสองรูเข้ารูเดียวอ๋อ อย่างนี้นี่เองเราต้องไปเข้ารูนู้นเนอะอันนี้ลงข้างล่างเนาะ
ใช่ใช่ ไม่จำสักที
จำไม่ได้สักที เข้าน้ำในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะ ชาร์จแบตเรียบร้อยเดี๋ยวเรา
ห้องห้องน้ำเปล่า
เข้าน้ำก่อนแล้วเราเราค่อยไป ดูว่าเขามีงานอะไรนะ
ใช่แล้วไม่รู้ว่ามันมีงานอะไร เดี๋ยวไปดูกัน
ดูจมูกน่ากลัวมาก
อะไร อะไร
อ่ะเรียบร้อยหลังจากเราเข้าห้องน้ำล้างหน้าเราก็ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างก่อน ออกแล้วกำลังจะออกจากเซ็นทรัลแล้ว พามพามชุย อันนี้เราก็อยู่กันที่นะ หาดอะไรวะ พัทยาเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่มีโรงแรมด้วย
เลย
โอ้ หาดกว้างคนเยอะมากเลย มืดอ่ะในนี้มืดมากเลย นี่เขากำลังจะเอาขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นนะทุกคน มันไม่ขึ้น น่าจะหนักไฟไปเลยไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเราเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งกันนะ วิวสวยมากเลยตรงนี้นะ วิวนี้โคตรสวยเลยอะ หาดมันเป็นโค้งๆด้วยนะ โรงแรมแถวนั้นมันดูดีมากเลยอะ ตรงนั้นแหลมบาลีไฮเหรอ อ๋อแหลมบาลีไฮอยู่ฝั่งนี้ ขึ้นแล้ว ตรงนี้ก็มีเด็กเล่นแบบเล่นว่าวเนาะ เต็มเลย แล้วก็ข้างหลังเขาก็เล่นว่าวกันเต็มเลย ตรงนี้เขาปิดไฟเพราะว่าเขาน่าจะอยากให้เราเห็นไฟจากอันนู้นเนาะ อ้าวล่วงไปแล้ว
งานของเรานะคะยังมีอีกสองวันนะคะในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์นะคะก็ยังไง
น่าจะมีอีกนะ แต่ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่า เพราะว่า
เรามาพบกันนะคะช่วงเวลาที่กระแสลมจะดีที่สุดก็จะเป็นช่วงตั้งแต่เวลาบ่ายโมงนะคะเป็นต้นไปเนาะเพราะฉะนั้น
มันไม่มีลม ลมมันไม่แรง กลางวันกลางวัน
เราอาจจะมาพบกันเร็วขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อที่
ก็คือพอเราเดินมาดูใกล้ๆปุ๊บเขาก็
จะได้ชมว่าวสวยๆเต็มท้องฟ้าเลยนะคะวันนี้ในนามของไททันไคทีมไทยแลนด์ค่ะก็ต้อง
เลิกเลิกเลย <laughs> ไม่ได้มา ตรงเนี้ยนานมากเลยอะเพราะว่ามันมายากมากเลยเว้ย
ใช่
มันแบบ
รองเท้าหนูงัดงัดทรายขึ้นมา
ตอนนี้มันเป็นเหมือน เหมือนต่างประเทศไปแล้วอะตรงนี้ ผมมาล่าสุดก็คือ มาดูสถานที่จัดงานกับแม่ที่ฮิลตันนะ ตั้งแต่ผมเรียนปีหนึ่งอะ ซึ่งก็ไม่กี่ปีเอง ไปเต็มเลย
หมดไหม
ไปเต็มเลย
โอ้ย
ตามหนนไหม รอด้วยรอด้วย เดี๋ยวเราจะพาเด็กเสื้อแดงไปดูว่าวนะ อยากได้ยูนิคอร์นเหรอ
สนใจหน่อยลูกอ๋ออยากได้เหมือนกัน อันนี้ก็มีลูก อันนี้ร้อยห้าสิบ อันน้อยๆก็มี
อันเล็กอะขึ้นง่ายไหมหรืออันใหญ่ขึ้นง่ายวะ
ไม่รู้
จำได้ว่า
เอาเป็นทหารเหรอ
ทหารเหรอ ทหารโอเค เอา
เอา
เอาไปกลับบ้านกลับบ้าน อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไร เอาไปแขวนเหรอ อ๋อเป็นแบบเหมือนโมบายเออไล่นก
อ๋อแขวนหน้าบ้าน ไล่นกได้ไหมไล่นกได้ไหม
ไล่นกได้
ไล่นกได้เหรอ
ได้ไหน ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ โอน
โอนแล้วนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เข้าห้าง ไปแวะตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยมีอะไรน้อยๆกินดูน่าซื้อกินดี
สตาร์บัค เอ๊ะไอ้ซ้ายขวาเนี่ยเขากันไว้ทำไมกัน ไม่ให้เข้าอ่ะ หรือมันเป็นน้ำตก ไฮดรอลิกป่ะ
ไม่เอาแต่คนคนเยอะอยู่เดี๋ยวรีบไปเลือก
ปลาหมึก เป็นยังไงมั่งมาพัทยา
ก็สนุกเหมือนเดิม
คนเป็นล้านนะคนเยอะมาก ของกินนะ กินอะไรดี อันนี้กุ้ยช่ายเหรอก๋วยเตี๋ยวลุยสวน อืม วุ้นเส้นหมู พิซซ่า ลองร้านนี้ดีกว่า เอา เผ็ดไหมพี่
ไม่เผ็ดครับพี่
ไม่เผ็ดนะ เอาเอาเจ็ดสิบเก้าบาทก็ได้ครับ
รอสักครู่ได้ไหมครับพี่พอดีข้าวหุงอยู่ครับประมาณยี่สิบนาทีพี่
ได้ ได้ เหรอยี่สิบเลยเหรอ
ได้ครับ
<laughs>
ได้เลยพี่
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมวนมาใหม่แล้วกันเดี๋ยวขอดูไม่รู้ทันว่า
ได้ครับ
<laughs> โอเคครับ รอยี่สิบนาทีนะเดี๋ยวดูว่า ปลาหมึกจะเสร็จก่อนไหมนะ แค่กำลังกะหรี่เมื่อกี้ว่าจะลองกินดูพอบอกข้าวรอสุกยี่สิบนาทีก็เลยอ๋อ ปลาหมึกน่าจะเร็วกว่า
ก็เลย ก็เลยรอ
อุ้ย
อะไรวะ ขึ้นมาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ
เปิดไหมเนี่ย
เก้าสิบห้าพอไหม เก้าสิบห้าพอไหม
พอ
ปลาหมึกอร่อย ไป
กินกินของเองเลยวุ้น
หยุดชาร์จ ปัก
ไม่ต้องให้มันกินเยอะหรอก
ปลดล็อกที่ชาร์จเลย
กลับอ่ะ
ไปเลยเสร็จเลย เขาติดอะไรกันวะ จริงปะเนี่ย คันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ตอนที่เรามานั่งกินนะ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย ตรงนั้นไหม รถไม่ขยับเลย ตรงเนี้ยรถไม่ขยับเลย
เขาเลิกงานออกจากงานตรงนั้นกันพอดีหรือมั้ง
ใช่ รถไม่ขยับเลย ปาเจโร่ที่อยู่ตรงเนี้ย ตั้งแต่เราเดินขึ้นมายังอยู่ที่เดิมเลย เหี้ยแล้ว
ไม่ได้จอดใช่ไหม
เขาไม่ได้จอด เขาลงไม่ได้ ตอนแรกพี่ก็คิดว่าเขาจอด ถ้าเราวิ่งย้อนลงทางขึ้นได้ไหม แต่จะเทียบกันไปฮะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้องไว้ตรงนี้แป๊บนึง
แต่มันใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงไม่รวมเวลาออกไปจากตรงนี้
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ คิดว่าใช่
เอาอีกไหมปลาหมึกอ่ะ
เอา ไม่ มันเป็นพยาธิหรือมันเป็นนิสัยอะเนี่ย <laughs> ข้างหน้าแม่งน่ากลัวมาก บอกเลย อยากให้ดู
มีน้ำเปล่าป่ะไม่มีเนาะ
ไม่มีอะ เฮ้ย กล้องมันใช้ได้ยังวะ ภาพใช้ได้แหละ
เออ
คือแบบยัวเยียมากอะ ข้างหน้าโคตรยัวเยีย เราน่าจะแทบจะจอดเล่นเกมได้เลย ดูจากแนวนะ ก็ระหว่างรอเดี๋ยวเราก็ <laughs> ปาร์คเลยนะครับ <laughs> แล้วก็เปิดอะไรดู ดูหนังเนี่ย โอ้เน็ตไม่ดีด้วย วันนี้บอกเลยเน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีเหมือนนิสัยตังเลย
โอ้ยไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไงที่หนูดูอันนั้น
ไอ้นี่นี่ดูพี่จองคอลเล่น อี พี ร้อยดีกว่า ร้อยแล้วเหรอวะ เร็วนะ
ฮะ อี พี ร้อยแล้วเหรอ
สวัสดีครับ คอลแลนครับ
เฮียกระตุกดูไม่ได้เอกามีอะไรเนี่ยบางเนี่ย
เนี่ยมันมีถุงขยะอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราจะ กลับมา
ถุงขยะ
ตอนเราออกไปจากเซ็นทรัลได้แล้วแล้วกัน
อ้า ไม่มีน้ำ อ้า
เดิน หลังจากผ่านไป เอ่อ ตอนนี้กี่โมงแล้วแม่
สองทุ่มห้าสิบสามเอ้ยห้าสิบสอง
ชั่วโมงหนึ่ง อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม ทุกคันนี่ดับเครื่องแล้ว เราอยู่ชั้นหกนะเซ็นทรัลพัทยา หนึ่งชั่วโมงผ่านไป อันนี้เราซื้อของมาตุนกินละ ไม่รอละ ส่วนที่เรากระเถิบมานิดนึง ไม่ได้กระเถิบเพราะว่ารถเขาออกไปได้นะ กระเถิบเพราะว่ารถคันข้างหน้าเราเขาเข้าไปจอดในซองแล้ว <laughs> สรุปคือ ไม่ได้ออกนะ คิดว่าน่าจะยังไม่มีใครออกไปจากห้างได้เหมือนกัน
อืม
ก็เดี๋ยว เราจะถ่ายกันอีกทีตอนที่เราออกไปจาก ห้างนี้ได้นะครับ แล้วก็ ไม่รู้เราจะต้องดูพี่ฮงจบไปกี่ตอนนะครับ
ก็นึกว่าทุกคนจะกินหนูก็เลยไม่
ตอนนี้ เอ่อ ห่างจากคลิปเมื่อกี้ประมาณ ยี่สิบนาที เราเลื่อนมาได้ประมาณสัก เอ่อ
ยังไม่ถึงร้อยเมตรเลย
โอ้ย
ถึงแล้ว
ไม่ถึงสิบเมตรดีกว่า อย่าเรียกร้อย ไม่ถึงสิบเมตร เราผ่านเสานั้นมาแล้ว เสาเบอร์หกเลยนะ เราผ่านเสาเบอร์หกมาแล้ว เรามาอยู่หน้าแรปเตอร์แล้ว แต่ที่เราเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะรถเขาเลื่อนนะ เพราะว่า แคมรี่คันนี้ <laughs> ที่อยู่หน้าคันนี้เขาเข้าไปในซอง คือทุกครั้งที่เราเลื่อนมาได้เนี่ย เพราะว่า รถเขาหลบกลับเข้าไปในซอง เราก็ยังอยู่ชั้นหกเหมือนเดิม โดยที่เทสลาคันหลังเราเขาถอยกลับไปตรง supercharge แล้ว แต่เราถอยไม่ได้แล้ว หุยเขาสตาร์ทเครื่องกันแล้วล่ะ
ใช่
นี่ไง Fortuner
ต้องแสดงว่ามีคนอยู่ในรถ
มีอย่างอยู่หลายคันเลยแหละเชื่อ
ใช่ไหม
หลายคันมีคนอยู่ในรถ แต่ยังไม่ออกกันมา
อืม
สรุปคือเป็นงูกินหางกันอยู่ เราบอก เอ๊ะ กูเดินไปไหนดีนะ เดินไปไหนดีนะ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน เป็นผมผมก็ไม่รู้จะทำไงนะ
เฮียดูนี่
เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว อันนี้เลื่อนมาได้เกินสิบเมตรแล้ว กำลังจะลงจากชั้นหกแล้ว โอ้ยกำลังไหลแล้ว คิดว่าถ้าหลุดจากที่เขากำลังออกออกกันได้นะ ก็น่าจะไหลยาวๆ ตอนนี้เวลา
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง ชาร์จมาเก้าสิบห้าแบตเหลือเก้าสิบเอ็ดแล้วอ่ะ <laughs> สี่เปอร์เซ็นต์
ที่หายไป ขา
มันหลอก มันเลื่อนมาแค่สิบเมตร แล้วมันก็ให้หยุดหยุดอีกรอบเดียว เลื่อนแล้วว่ะ เลื่อนทีละนิดทีละนิด นี่อ่ะ ถ้าเราเปิด YouTube แล้วเขาจะเลื่อนกันไหมวะ ตอนนี้เราลงมาอยู่ชั้นไหนวะ ชั้นหนึ่งครึ่ง ตอนนี้สี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะ เราลงมาอยู่ชั้นหนึ่งแล้ว เรากำลังจะออกจากห้างแล้ว ทั้งหมดเราใช้เวลาออกจากห้างวันนี้นะ ประมาณสองชั่วโมงสิบนาทีนะ ก็ใครจะมาชาร์จวันเทศกาลก็นึกดูดีๆก่อนแล้วกัน เราน่าจะถึงที่พัก รถบอกว่าเราจะถึงตอนสี่ทุ่มสี่สิบสี่นาทีนะ เรากำลังจะถึงที่พักเนาะ กลับมาแดงเถือกอีกแล้ว ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่ง อยู่เส้นไหนไม่รู้อะ แค่ตรงไปข้างหน้ามันเข้าหาดจอมเทียนอะ ซอยอะไรบุญบุญอะไรวะ อะไรจะนาวะ กันอะไรจะนา
ไปละ
คิงชนะ คิงชนะติ้งติ้ง ไหนวะ
แยกหนองพอง
หนองพอง
พองหนอง
โอ้โห ถนน
เออ ใช่ เขาบอกว่ามีสเวนเซ่นปิดตีสอง เอ้าอยู่ตรงนี้เลย
อืม
ทำไมในรูปมันดูไม่มีอะไรเลยวะ หมายถึงข้างๆอ่ะ
อ้าว ตรงนี้ไปแล้ว ที่มันเคยไปตลาดอีกอันหนึ่ง
เออใช่ใช่
แล้วเรา
อู้ถ้าเป็นวันวันนักขัตฤกษ์ของขายเต็มเลยว่ะ
ใช่ ไหนวะ
จ้ะ
เอาอะไรลงวะ ถึงแล้วนะครับ เห็ดก่อน เข้าทางไหนวะ ถึงแล้ว กี่โมงไม่รู้แต่ถึงแล้ว Now จอมเทียนบีช
จอดกัน
ไม่ไกลตรงนี้
อ๋อแต่ปลุกไอ้พวกนี้อยู่เหรอ
ปลุกดิเอาขยะไปทิ้งด้วย
อ๋อ
ไอ้นี่เขาไม่ตื่นด้วยตื่นแล้วเขาก็จะแบบ
มีเงินสดที่ตัวไหม
ไม่มีเลยเอาคนได้ไหม เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวเราจะเอ่อตีเด็กนะครับเด็กดื้อ
อะไร อะไร
ครับ
ชั้นสามค่ะ
ชั้นสาม
L สามสองห้อง L
โอ้ยมีตุ๊กตาด้วยแหละเราชอบอย่างนี้อย่างเลย
เอาถึงนานแล้วเนี่ย
ตุ๊กตา กินของ โอ้
โอ้ลิฟต์มันดูแคบจัง
อ้าวก็โรงแรมเขาเท่านี้ลิฟต์จะเท่าไหนฮะ สามสอง เจ สามสองห้า
ว้าวพอ
ผ่ามพาม
สบายสบาย
โอ้โอ้ โอ้ย
หนุนนู้นนอนนู้นไอ้ตังนอนนี้
โอ้ย
เหลือเหลือ ห้องน้ำอยู่นี่
เฮ้ย
นี่นกร้องด้วย
โอ้ยมีอ่างด้วยว่ะตัง
ติดอ่าง
อุ้ย
ไม่ให้ไม่ให้เล่นแล้ว
มีอ่างด้วยแหละ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยเล่น จะนอนแล้ว
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า
โอ้ใส่รองเท้าเลยอ่ะ
หกหมดแล้วเนี่ยไอ้สตังค์ถือ
นี่วางไว้
โอ้ดูวิวสกอน วิวอะไรวิวตลาด ไม่ใช่วิวทะเลนะ วิวตลาด โอ้ยหัวแตกอ่ะดูจากแนวแล้วน่าจะหัวแตกตรงนี้
นิ่มอยู่นะ มันนิ่มอยู่นะ
แล้วแต่เลย เรียบร้อย เดี๋ยวเราเคลียร์อาบน้ำนอนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้
ใส่